สวัสดีครับ hondabigwingthonburi นะฮะผมเซลต้องนะครับผมหลายคนนะครับ อยากเห็นรีวิวนะครับของตัว Super Four พันสามนะครับผมวันนี้ผมมีรถให้ทุกท่านนะครับ พร้อมชมกันเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า Super Four พันสามนะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปดู สิ่งที่อยากให้ทุกท่านดูก่อนนะฮะก็คือการตกแต่งดีไซน์นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีชิวหน้านะครับเป็นของ จี วี ชิวแท้เลยนะครับ ตรงรุ่นของ Super Four สำหรับใครที่ชอบการเดินทางนะชิวหน้าก็ควรจะมี crash bar นะครับ crash bar ก็มีเช่นกันนะครับ crash bar ตรงรุ่นของตัว Super Four เขาเลยนะครับ พร้อมกับ มีตัวกันล้มนะครับของ Motowolf โหมดการขับขี่เข้ามาให้ พร้อมกับ suspension ตัวรถนะฮะ suspension นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นโช้คนะฮะของโชว่านะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ ปรับระดับได้อ่ะเดี๋ยวมาดูทางนี้ครับ ดูมาทางนี้ ท่อนะครับ ปกติท่อของตัว Super Four เนี่ยมันจะเป็นอ่าท่อแท้ท่อแท้ทรงสูงปกติเสียงดังมากอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับได้เป็นท่อของแบรนด์ไวเวิร์นนะครับ เป็นท่องานแท้นะครับ มาดูตรงนี้นะครับ